Oh my gosh, look at these things.
Which one should I get? They're so big.
Do you think if we don't cut them, they'll keep growing, or are they ready?
I think they are ready. So we are gonna keep one for the girls to pick. I'm gonna cut one today. Which one should I cut?
I think the biggest one. The one, well, this has two on it, right?
Which one?
So get this one,
Yeah. Okay.
and then they'll both have one.
เอานะ
Not now. Yeah, okay.
Oh.
Oh, look at this thing. It's so funny. What a funny plant.
<laughs> Okay,
Wait, is that pumpkin or watermelon? Ah.
pumpkin. Look, the one inside so big.
Whoa.
ใส่ก่อน นั่นแกน นี่แกน มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเจ้า มันจะเป็นสีส้ม สีเหลือง
Wow. So cool.
<laughs> One more.
Oh, another big one.
เจ้า
Cool.
I'm gonna pick the flowers, okay?
Okay.
เดี๋ยวจะเอาดอกมันไปพัดใส่ไข่นะเจ้า อู้น้องผึ้ง
Ooh. Wee, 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 wee. Honey, what sound does a bee make?
วึงวึง
What? I thought that's different. Wung, wung, really?
<laughs> Yeah.
In America, it's buzz, buzz.
Look, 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 look.
Ooh. Focus.
Okay. Done.
Settler Young.
เสร็จแล้วเจ้า พอละ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วดอกมะน้ำแก้วใส่ไข่ แล้วก็ตำมะเขือเจ้า อันนี้ก็เป็นผักในสวนเจ้า น้องก็เก็บมาตะกี้นี่ มีตึงสตรอเบอรี่นะเจ้า มะเขือส้ม สีส้ม สีแดง มีเลมอน มีมะเขือยาว แล้วก็จะไข่ <laughs> แล้วก็ดอกมะน้ำแก้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วใส่ไข่ก็ดีใจขนาดเลย เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ปลูกผักในต่างประเทศนะเจ้า ช่วงแรกที่เป็นหน้าหนาวเนาะ ก็ปลูกไปแล้วบ่ค่อยออกแต่ใดเนาะ บ่จะไคร้กะก็ว่าใบมะกรูดเนี่ยนะบ่งอกเลยเจ้า พริกก็บ่งอกเลย บ่กองอากาศมันเริ่มร้อนเริ่มอุ่นนะเจ้า ก็กูยางก็เริ่มงาม ก็ดีใจเจ้า นี่ก็ใส่กับปุ๋ยขี้ไก่นะเจ้า ก็เป็นอินทรีย์เนาะ ปลอดภัย ก็เดี๋ยวมาพ้อกัน วันนี้น้องจะคั่วอันดอกมะน้ำแก้วแล้วก็ตำมะเขือนะเจ้า เดี๋ยวน้องจะตำมะเขือก่อนนะเจ้า จะเอาพริกหอม หอมเตียม หอมแดง หอมเตียมเนาะ มาคั่วก่อน จะเอาไปจี่ก็ได้นะเจ้า หอมเตียมนี่ใส่นักๆ เลย พริกนี่ใส่สัก 2 เม็ดอันนะกะ เพราะว่าตำแก่นเดียวเจ้า กิ๋นกั๋นสองคน แล้วก็เดี๋ยวจะคั่วดอกน้ำแก้วตวยอะกะ มะเขือนี่ต้องระวังนะเจ้า ตะควันนี่มันเป๋นหนามเนาะ บ่เกยปลูกมะเขือยาวตี้เก๊าเตี้ยขนาดนี้มาก่อนเจ้า คิดว่ามันน่าจะเป๋นพันธุ์ของมัน แล้วก็แดดมันแฮงตวยอะกะ เจาะฮูหน่อย เดี๋ยวน้องเอาไปใส่อันหม้ออบลมร้อนเจ้า ก็ตั้งน้ำต้มไข่เจ้า โอ้ ระเบิดแล้ว พริกสุกแล้วเจ้า หอมก็สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮามาผ่อ โอ้ ไข่จะสุกละ น้องตั้งเวลาไว้ 9 นาทีนะเจ้า ใส่ไข่ต๋อนน้ำเดือดเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปผ่อมะเขือสักกำก่อน ใก้ละ ใก้ละ ปิ้นหน่อยเหรอ เอาละ เก็บก่อน ใส่น้ำเย็นเลยเจ้า ใส่ส้มสามแอ่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอามากับตำมะเขือสองแก่นนะเจ้า แล้วก็แหมแก่นนึ่ง เอาตำไปตวยกั๋นเลย น้องกั๋วมันน้อยล้ำไปเจ้า น้องมีพริกหนุ่มในตู้เย็นหั้น ก็เลยเอามาจี่เปาะสักหน่อย หื้อมันนักแหมหน่อย หอมขนาด น้องบ่แน่ใจ๋ว่ามันจะแก่ไปก่อนะเจ้า บ่แก่ บ่ได้กิ๋นเมินละตำมะเขือ พริกหนุ่มนี่น้องบ่ฮู้ว่าจะเผ็ดก่อนะ เดี๋ยวขอจิ้มผ่อหน่อย ถ้าเผ็ดล้ำก็จะใส่หน่อยเดียวปอ กลิ่นหอมจี่พริกจี่นี่มันตึงง่อมหาเจียงฮายแต๊ละเจ้า อี่ป้ออี่แม่มาขนาดตำมะเขือ จิ้มหน่อย เผ็ดก่อ อ้าว เผ็ด ปะโถ เผ็ดล้ำ ปอละ โอ้ โอ้ วันนี้ใส่เกิ่งแก่นก็ปอละ ดีว่าจิ้มก่อน ถ้ามันกิ๋นบ่ได้แน่นอน ใส่พริกแด่ 1 เม็ด พริกหนุ่มเกิ่งเม็ดปอ โอ้ เผ็ดสุดๆ เลยเจ้า หอมแดง หอมขาว หอมเตียม อันเดียวกั๋นเน่อ หอมขาวกับหอมเตียมเนี่ยนะ <laughs> เอาเลย ต๋ำเลยกำนี้ ตะกี้ลืมบอก น้องใส่เกี๋ยไปก่อนนะเจ้า บ่มีเกี๋ยเม็ดเนาะ ใส่น้อยเดียวก็ปอเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำฮ้าแหมน้อย แล้วมันจะเค็มล้ำเจ้า เดี๋ยวผ่อไข่ต้มก่อน สุก อ้อ <laughs> สุกพอดีเจ้า งามเนาะ ถ้าจะเอาหมอกเมอะมะกะ 7 นาที แต่นี่น้องจะหื้อมันสุกหน้อย เอามาใส่ตำมะเขือมันต้องสุกนะเจ้า ครกแก่นน้อยไปหน่อย โอเค ก็ใส่น้ำฮ้าหน้อยนะเจ้า บ้านไหนใส่กะปิพ่องเจ้า อี่แม่น้องใส่กะเกี๋ยอย่างเดียวเนาะ น้ำฮ้าซ้ำเตื้อก็บ่ใส่เลย แล้วแต่คนมักเนาะ ตะกี้น้องจิมแล้วเจ้า จับพริกจับเกี๋ยขนาด บ่มีผักหอมป้อม ผักหอมป้อมโล่งละ เหลือนี่เส้นเดียว <laughs> ดูแต่ ว่าจะปลูกเพิ่ม แต่ว่าพอดีน้องต้องจะกลับเมืองไทยเจ้า แต่ปลูกละไว้นี่ก็บ่มีใผผ่ออี้นะ แต่รอปิ๊กมาก่อน ก่อนมาปลูก แล้วก็นี่เป๋นต้นหอมตี้ปลูกไว้นะเจ้า นี่ มันเริ่มเข้าหัวแล้วเจ้า เข้าหัวนะ บ่ใจ้ไค่หัวนะ <laughs> มันเป๋นหน้าตี้มันจะเข้าหัวละ บางคนก็ว่า โอ๊ย บ่ต้องไปซีเรียสเนาะ บ่ต้องปลูกกิ๋นกู้อย่างก็ได้อะเนาะ แต่น้องบ่ได้แบบว่าจะได้ขี้จิ๊นะ ก็ขี้จิ๊อยู่ แต่ก็บ่ได้เถิงกับว่าจ๋ำเป๋นจะต้องปลูกกิ๋นคนเดียวหมด มันม่วนนะเจ้า ใผตี้เกยปลูกผักก็จะฮู้เนาะ เยียะแล้วมันติด มันม่วน แล้วแหมบ่ปอเฮาก็บ่ต้องได้ซื้อตวย บางคนเปิ้นบ่เข้าใจ๋ เปิ้นก็ว่า เอ้ย ซื้อกิ๋นพ่องก็ได้ ก็ว่าเฮาขี้จิ๊อะกะ <laughs> ตี้จริงเฮาก็ขี้จิ๊ <laughs> เอ้ย ใบมันเหนียวอันนี้ บ่ใส่แล้วนะ อ่ะ ปะ อันหอมด่วนบ่มีนะเจ้า มีกะเก๊ามิ้น มิ้นก็บ่ค่อยงามเต้าใด เพราะว่าน้องก็หาย้ายมัน สาบอย่างยาสีฟันเนี่ยกั๋นเนาะ บ่ใจ้ก็ใก้เคียงแล้วกั๋นเนาะ อ้ายสมงี้มีประชุมอยู่เจ้า เดี๋ยวก็จะมากิ๋นข้าวตวยกั๋นละ จิ้มผ่อก่อนเนาะ อื้อหือ เหมาะ ใส่จาน กาจิ้มนี่ก็หมดไปเกิ่งครกละ ใผฮู้พ่องว่าตำมะเขือภาษาอังกฤษนี่จะฮ้องว่าหยัง Eggplant Salad กะ <laughs> มันจะว่าเป๋นสลัดก็บ่ใจ้สลัด มันบอกบ่ถูกเนาะ คล้ายๆ กับโกโกโมลี่เนาะ ไข่ต้ม แล้วละเจ้า ตำมะเขือของเฮา โอ้ย หอมแล้วก็น่ากิ๋นขนาดเลย แล้วก็ง่อมหาเจียงฮายขนาดเลยเจ้า แล้วก็เดี๋ยวรออ้ายสมญิประชุมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ตำมะเขือ
Ooh, ตำมะเขือ I'm afraid I'm gonna knock one of these over.
นี่ตำมะเขือเจ้า Eggplant from our garden.
Wow.
แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ pumpkin flowers ดม
Wow.
ค่ะ
This looks like the one that they make out of like cockroaches and stuff.
Cockroach.
Remember there's the one they make with bugs?
อ๋อน้ำพริกแมงดา
Maybe.
อ้าวมาเมียน้ำพริกแมงดาบอกว่าแมงสาบ แมงดา is not cockroach.
Okay.
It's a bug in rice field. โอเคไปกินข้างนอกนะเจ้า
Okay.
มีหมูปิ้งตุ้ย Outside.
Yeah, here, I'll get a... It's not all gonna fit.
I have water. It's okay. I can hold one. We should have ขันโตกนะ Like in Chiang Rai we have the big tray.
Right.
Remember?
Yeah, we don't have that?
We don't.
We need to get one.
Yeah. อ้าวไปน้องอ้าวชอบหนังตากแดดเจ้า
I got it.
I want you to ชิม first.
Okay.
I want you to try first.
Well, this I already know I love.
หมูปิ้งไหม้ไปหน่อย
Mmm, so good, babe. So good.
That is ดอกมะน้ำแก้ว
ดอกมะนาวแก้ว
แก้ว
อร่อยเผ็ด
เพชร
อร่อย So good. Wow. The onion?
Yeah, I put lemongrass in it too.
Lemongrass, that's what it is.
Yeah.
Is there a certain way to eat this? Or just
Just scoop. Or you can, yeah, you can put in your rice.
oh, rice isn't sticky rice.
<laughs> อดบ่ได้
What?
เจ้า
Mmm. Mmm, อร่อย
So many flavors, right?
Yeah.
Mm-hmm.
Good though. I like it.
Yeah.
เก่งมาก
ล้ำกับเจ้า
ลำขนาด You said ลำก่อเจ้า
ล้ำก็เจ้า
What are you saying?
อร่อยไหม
No, no, no. Tell me what words you're saying.
ล้ำ is อร่อย
Yeah, I know.
ก่อ is ไหม
Oh, ก่อ?
Mm-hmm. It's northern.
I'm always saying กา. Like อร่อยกา? Is it อร่อยก่อ?
Mm-hmm.
It should be that instead? Or
ล้ำกอ
okay.
ม่วนกอ ไปกอ กินกอ
Okay. And you're just saying เจ้า at the end?
Mm-hmm.
Even though it's a question?
Yeah.
Okay.
โอเคเจ้า
อันนี้เผ็ดสุดๆเลย
บ่เผ็ด
เผ็ดขนาด
เผ็ดก็
I try
บ่เผ็ด
เผ็ด
บ่เผ็ด
มาเจียมาเผ็ด
เผ็ด
Yeah, it's not the one that
Ooh, เผ็ด What is that?
it's not the one that we put in hot pot, Korean barbecue.
Where'd it come from?
We bought it from Stater Bros.
Oh, those are jalapenos?
Oh yeah.
Oh shit. Super เผ็ด Holy shit. Mmm.
ผัดดอกน้ำแก้วหวานขนาดเลยเจ้า หวานหวาน
Mm.
ตำมะเขือไข่ต้ม อย่างมากเลย What is 1 p.m.?
เตรียม48นาที
No, what is 1 p.m.?
บ่ายหนึ่ง ทีหนึ่ง
ตี หนึ่ง is 1 a.m.
No, not. Oh, really?
ตีหนึ่ง is 1 a.m.
Oh. บ่ายหนึ่ง
บ่ายโมง
บ่ายโมง บ่ายสองโมง
Yes, good job. วันนี้ก็ต้องไปก่อนเจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้าที่รับชม
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราป้ากันทำไมเนาะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จิมนะเจ้า กดสับตะไคร้
ฮะ
สับตะไคร้
ซับตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ให้ด้วยนะคะ
ใจด้วย
<laughs>
อันนี้
บาย